6 ล้านให้ผู้ข้าร่ำรวยให้ผู้ข้านั่น อยากบ่มือเมืองพ่อ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นให้สละ สละความเห็นแก่ตัวเจ้าของสละความเป็นเจ้าของพวกเจ้าของหน่อยมาแลกของหลายเอาร้อยมาแลกล้าน โหแต่ว่าบ่แม่นบ่อยู่นี่แหละ <laughs> ที่ผ่านมาแม่นบ่เอา หากก็สิมาเปลี่ยนแล้วมันแม่นกับหลวงพ่อเด้นะหากก็สิคิดเปลี่ยนจักหน่อยหนึ่งเด้ แต่ยังติดปากอยู่ผู้ข้าจะมีโรคภัยไข้เจ็บเด้อจังยังมาว่าอยู่เนาะยังขออยู่ดิ บ่ทันได้เบิด ขอบ่ให้เจ็บบ่ให้ป่วย เนาะ มันก็ฟังพระพุทธเจ้าว่าออกแล้ว เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์แน่เกิดแล้วก็ต้องแก่ก็ต้องเจ็บก็ต้องป่วยก็ต้องตายไหมเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่เข้าใจว่าเพิ่นสอนหยัง เพิ่นสอนให้วางใจเพิ่นสอนให้ทำใจเพิ่นสอนให้ปล่อยวาง เพิ่นสอนให้ยอมรับมันกับสิ่งที่เจ้าของเป็นมา เพิ่นบ่ให้ทุกข์ดิ้นรน ดิ้นรนหาแนวกันตายหาแนวกันเฒ่า บ่เบิ่งว่าเท่าใดพันปีแล้วเนาะ <laughs> ผู้นั้นก็ตายมาเรื่อยๆเรื่อยๆปู่ย่าตายายเฮาไปทางใดตายเบิดล่ะ บัดนั้นเจ้าของยังดิ้นรนไปเห็นความจริงอยู่ ก็อยู่ยากตัวถ้ามันย้านตายเนาะ ฟังธรรมะเข้าใจก็ใช้ชีวิตง่ายๆบ่ไปตกหลอกเสียที่กับ พวกหลอกลวง หลายบ่ของขลังอยู่เฮือน <laughs> หลายบ่ ของขลัง
มีพอสมควรอยู่แล้วครับ
นั่นแล้วจังซั่นแล้ว <laughs> มันขังเจ้าของ มันบ่แม่นของขลังมันขังเจ้าของ สูจะไปหันเด้อจักหน่อยของกูสิเสีย หวงไว้ <laughs> ของขลัง ตั้งแต่มันขังเจ้าของเฮ็ดเจ้าของยึดติด บ่เอาตัวธรรมมัน ไปหาเอาแต่วัตถุเนาะ เต็มเฮือนอยู่ไผก็เลยพระวันเกิด <laughs> พระวันเกิด รุ่นโชคลาภนะเมตตา จักผีจักพญานาคเอาใส่นำกันเบิดตลอดเนาะ <laughs> ฟังเอาตัวธรรมมันแน่เอาความจริงคำว่าตัวธรรมฟังเอาความจริง เกิดแล้วสิบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายบ่มีจักคนเด้อ แล้วระวังแนวตาบ่เห็น ตายแล้วสิไปนรกหรือสวรรค์ แนวตาบ่เห็นบัด แต่ฮู้สวรรค์ก็ฮู้ตอนนี้ ไปทำบุญทำทานก็สละออกไปแล้วบ่จะไปขอ จะไปสาธุเด้อผู้ขาคนทุกคนอยากให้ผู้ขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตอิหยังก็ว่าไป ให้มีโชคมีชัยให้ได้ลาภบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง โอ้ยจักไปสิมาคุ้มครองเพิ่นเนาะ อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้ป่วยให้สมรักษาลูกหลานเด้อว่าเด้ เนาะแม่นบ่ล่ะ เพิ่นให้เฮามีสติบ่ให้ประมาท ข้ามถนนก็ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จะไปหากินเหล้าเมายา มันไม่เปียเสียขาปัญญาอ่อน เดินหน้าหนึ่งถอยหลังสี่ <laughs> ก็มีแต่เรื่อง คิดจากห้องอยากโห่อยากแซวอยากว่าไปก็ว่าคิดจากให้ก็ให้เนาะ นี่ต่างหากเพิ่นให้มีสติเพิ่นบ่ให้มีความประมาท สติเปรียบเทียบเอาตัว เลยฟังคำสอนเพิ่นบ่เข้าใจ ธรรมะเพิ่นนำเรื่องความจริง การใช้ชีวิตของเฮาในปัจจุบันนี่แหละ ถ้าอยากได้บุญบุญเป็นจั่งใดบุญอันเกิดจากการให้ทานทานแล้วก็บ่ต้องไปหวัง ว่าให้ร่ำให้รวยบ่ให้เจ็บให้ป่วยก็บ่แม่นมันป่วยคือเก่านั่นแหละ <laughs> ให้ผู้นั้น ให้ลูกให้เต้าได้เป็นเจ้าเป็นนาย มันก็เป็นอยู่ได้สั่นพวกเจ้าก็เป็นขี้ข้ามันอยู่แม่ เนาะ ขอเงินแน่เอาจักบาท <laughs> ฮ้องใส่มันอยู่เอาจักบาท <laughs> ฮ้องว่าเอาจักบาท มันสั่นตัว ให้2,000เอ้ยน้อยแท้มันเฮ็ดหน้ายากใส่พวกเจ้าเห็นบ่นี่ 5,000นึงว่า5,000มันฮ้องใส่เนาะ <laughs> จังแล้ว เพิ่นสอนให้พวกเฮาใช้ชีวิตอย่างมีสติ เฮ็ดอิหยังก็คอยระมัดระวังอย่าให้ผู้อื่นเสียหาย แล้วก็อย่าให้ตัวเองเสียหายคือกัน นี่ต่างหาก ก็ยอมรับความจริงเกิดแล้วต้องแก่ เจ็บป่วยสุดท้ายก็ต้องตายพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ยอมรับวางใจ วางใจเป็นธรรมดาเนาะเกิดมาก็ต้องตายเป็นธรรมดา จากบุญอันเกิดจากการให้ทานทานแล้วก็ให้อุทิศส่วนบุญให้กับบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรมิตรสหาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ที่เฮากินเข้าไป ไปเจอได้ว่าเจ้ากิน กบกินไก่เข้าไปยักโต
นับบ่ถ้วนเลยครับ
นับบ่ได้ นับบ่ได้ดอก นั่นแล้ว และ รู้จักมีที่พึ่งทางใจในตัวเองแน่กับธรรมะคำสอน เอาธรรมะเอาความจริงดำเนินชีวิต อย่าไปสนใจในเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันบ่ดลบันดาลดอก ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดเองเอาเบิดไปโลดเจ้าเฮ็ดนาเองบ่เอา คือบ่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล เนาะ <laughs> บ่มีหยังดลบันดาล ไปสถานที่ใดก็ยกมือขอหันมันสิได้ซั่นบ่ขอแล้วก็เลย เนาะ <laughs> ไปหาพระก็โอ้ยมาพึ่งใบบุญใบบารมีซั่นเขาสิเอาให้กันได้ มีแต่บอกจังซี่ล่ะมีแต่ด่าพวกเจ้าอยู่นี่ก็ <laughs> รักสมรักษาผู้ขาเด้อว่าซั่นโอ้ยก็รักษาไผรักษามันเลยเนาะ <laughs> ข้ามถนนก็สิค่อยอุ้มข้ามก็บ่อุ้มไผเด้ <laughs> พระเจ้าก็เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาไปตัว รถว่างเว้ยวิดหน้ากูกับแล่นตัวเนาะ กลางคืนมา หาไฟแง่งไปส่องทางไปจนจึงเห็นหูที่เก็บที่กัด แม่นบ่ซั่นแต่ทั้งนี้ตัวที่ผู้ใดมารักษาก็รักษาเจ้าของมีสติในตนเองตัว เอาแล้วเรื่องเป็นตาผิดตาเถียงกันโอ้ สร้างหัวมันดอกเกิดมาหากินซ้ำตายหมดไปก็เลยเศร้ามันก็แล้วหั่นตัวเนาะ ย่างหนี <laughs> ว่ามันไปตีกับเขาคือหั่น แม่นบ่ล่ะ ต่างหาก ฟังแนวนี้ ว่ามันไปฟังเอ้านี่ผู้พญานาคสิเสกนั่นเสกนี่ให้แล่นไป ไปหาเบิ่งเขาเฮ็ดเทียนหยดลงไปในน้ำง่องๆแง่งๆ ซื้อแบบนี้ <laughs> เขาเอาธูปมาจุดไปง่องๆแง่งๆคิดเอาเองเบิด ว่าสองหน้า <laughs> ว่าเจ็ดหน้าอยู่หั่นแล้ว นั่นแหละจังซั่นแล้ว เป็นให้พวกเฮาพึ่งตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองอยากได้หยังเฮ็ดเอา นั่นแหละตนแรกเป็นที่พึ่งของตนก็ดี มีผู้ใดเสกหยังให้ดอก เรื่อง ฤกษ์งามยามดีเรื่องบวงสรวงเรื่องต่างๆนี่เศร้า เสียเงินถิ่มซื่อๆ เนาะ เวลาเฮ็ดเฮือนพวกเจ้าก็ไปตั้งเสาเอกตั้งเสาโทล่ะ เนาะเขียนงองๆแง่งใส่เอาไส้มาใส่ใส่เงินใส่ทอง <laughs> แต่ความเอาใส่เอาเองได้เงินในหันก็เลยเนาะ แม่นบ่ล่ะ ห้อยอยู่หั่นก็จนมันแห้งจนเสาหักพุ่นมันก็บ่มีหยังมาเข้าเด้ <laughs> เขาเฮ็ดเฮือนแล้วให้คนพาขึ้นได้บัดนี้ เสร็จพิธีเนาะ หาบเงินไปยืมทองเขามาพร้อมเฮ็ดจิตของเขาเสียนะแม่สิได้ซื้อแทนเขา <laughs> หาบอ้อมเงิน ตำตามีสองคนขึ้นไปก็มาหากันหยังเด้โอ้ยมาอยู่หม่องซุ่มหม่องเย็นเอิ้นกันขึ้นมาเด้อเนาะ ตอนสร้างเขาเฮ็ดเขานอนโกนตาอาตาดอยู่ เขานอนหลับก่อนพวกเจ้าพุ่นเนาะ ง่าย บ่มีฤกษ์งามยามดีคิดดียามใดว่าก็เว้าดียามนั้นก็ทำดียามนั้นก็ได้ บ่แม่นสิไปหาฤกษ์หายามอิหยัง ออกรถเมื่อใดสิดี เนาะ ก็ถามมีเงินพอแล้วบ่รถเด้แต่พอเราไปซื้อเอาเลย <laughs> สู้ขับยังระมัดระวังเด้อ เช็คเบิ่งเบรกมันนั่นน่ะ เบรกดีหรือบ่ดีไปส้นเขาตัวนั้นตัวเนาะ แล้วสติเนี่ย ออกยามใดก็ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮ็ดยามใดก็ได้เนาะ ฝรั่งมันเข้าพรรษามันก็เฮ็ดอยู่เด้ล่ะ เนาะพวกเขาบ่ได้คลำ <laughs> ฝรั่งอังกฤษเขาเฮ็ดจั่งใดเขาก็เฮ็ดหมดเลยเขาคือบ่มีฤกษ์มียามเนาะ แต่ว่าคนตายก็คือกันโอ้ยตายโหงเผาบ่ได้ต้องฝัง เห็นบ่ซั่น บ่ให้เอาเข้าบ้าน วันศีลวันพระบ่ให้เอาฟืนเข้าบ้านบ่ให้สีข้าวเนาะ คือให้กินข้าวอยู่บุ <laughs> แม่นบ่ล่ะ เขาคือว่าโอ้ยวันพระห้ามกินข้าวคือว่าห้ามจักมื้อนะ <laughs> กินหลายกว่าเก่าอีกเนาะ นั่นแหล้ว ให้ฟังเอาธรรมะ นำไปรักษาเจ้าของเจ้าของเองรักษาเจ้าของเด้มันผู้ใดสิไปรักษาเฮาได้เด้ เพิ่นก็มีแต่ธรรมะมีแต่ความจริงนำมาบอกมาสอน ความเชื่อเก่าๆ เกี่ยวกับ นี่แหละงานศพแหน่เกี่ยวกับทำบุญหาผู้นั้นผู้นี้แหน่ บ้านนอกเฮาตะกี้เนาะ ตายเป็น10 ปีเลยจังมาร่วมกันทำบุญหาเทื่อหนึ่งเด้ป๊าดตัวสวัสดิ์ได้กินข้าว <laughs> ขนาดนั้นก็ยังทำบ่ถูกวิธีมันอีกอยู่ พ่อแม่ตายไป10 ปี ลูกเต้ามาคุยกันเงื้องย่างเงื้องย่างผิดเถียงกันซะก่อนค่อยแห้งอยู่มึงได้มูลหลายมึงหั่นจังซั่นจังซี่มึงเอาควายไป มึงอันนั้นอันนี้อยู่หั่นเนาะ แล้วตกลงกันได้แล้ว จ้างหนังจ้างหมอลำมาเฮ็ดในงานอีก มหรสพครบวันกินเหล้าเมายามาอีกฆ่างัวอีก2 โตฆ่าควายอีก ฆ่าหมูเป็ดไก่หอยแครงแมลงภู่โอ้ยสารพัด เป็นตาได้บุญติจังซั่นบ่ได้ได้เด้ฆ่าผู้อื่น สิให้เจ้าของได้บุญสิพ่อแม่ไปสวรรค์ อันนี้ก็เป็นความเห็นผิด ตายแล้วก็เผาโลดบุญและบาปเขาเจ้าเฮ็ดไว้ตอนเขาเจ้ามีชีวิตพี จัดขนาดจัดงานก็เสียเป็นหลายแสนอยู่เด้เนาะ <laughs> สิว่าสิแล้วงานพวกใดว่าแต่ของมีเงินเนี่ยเอาไว้5 คืน 6 คืน ยากนำพวกขี้เหล้าไฮโลไพ่เนาะ มีสุบานโลดแนวนี้โอ้ยซึ่งมันเป็นแนวใด <laughs> ยากผิดเถียงกันยิงยางยิงยาง บัดสิตายแล้วจิตสุดท้ายคือความคิดสุดท้ายจะคิดฮอดไผมันสิไปหม้องหั้น มันบ่มานั่งท่าเอาบุญอยู่หั่นเด้ ไปขอโลงพวงเปิงพามาแล้วไปพระเด้อ แต่งผ้าขาวไปตั้งไว้หัวโลง บางบ้าน เฝ้าเทียนเฝ้าธูป โอ้ยแต่ว่าเขาไปนรกทางใดก็บ่รู้ <laughs> แต่ของไปเฝ้าอยู่หั่น <laughs> จังซั่นแหล้ว มันไปนั่งขมออยู่หั่นเด้ แบบมีแต่ความเชื่อบ่มีผู้ใดตายเห็นจักคน หลวงพ่อนี่เทศน์แล้วบ่แม่นดอกปานว่าเพิ่นมีตาคือเพิ่นเนาะ ปานว่าเห็นได้เลย กับวิธีนั้นมาถามเฮาคันเฮาบอกโอ้ยบ่แม่นดอก ไทบ้านไทเมืองบ่พาเฮ็ด เอาถึงว่ากูบ่รู้ว่าถามกูเฮ็ดหยังมันตัวบาดนี่ <laughs> บอกแนวมันง่ายบอกแนวมันถูกบ่เอา จะมาถามก็เป็นแนวนี้หั่นตัว แล้วบ่ได้ไปงานศพไผเทื่อเด้ แต่มาเอามันนี่โลดเขาถิ่มมือเดียวเลยจบ เขาเฮ็ดไว้ตอนเขามีชีวิต เขาสิไปสวรรค์เขาก็เฮ็ดไว้ตอนเขามีชีวิต ถ้าเขาไปนึกถึงบุญที่เฮ็ดไว้ไปนึกถึงโอ้ได้เคยถวายผ้าหลวงพ่อนี่ได้นี่ ได้เคยถวายน้ำได้เคยถวายอันนั้นอันนี้หลวงพ่อไปคิดพ่อตอนสิตายพอดีไปสวรรค์แบบนั้นเด้อ บ่แม่นว่าทำ10 ปีตายไปทำบุญให้กันโอ้สวงแล้วกูไปสวรรค์ทั้งเมา <laughs> ทั้งเมาอยู่ว่าซั่น
มีรถ เลี้ยงเมา
<laughs> ซั่นแล้วไปนรกจังซี่ ศูนย์ให้ผู้นั้นศูนย์โมโหให้คนนั้นให้คนนี้ วื้ออยู่อย่าปั่นให้มันอีนั่นไปสั่งมันปั่นมูล <laughs> พวกพ่อแม่พวกผู้เฒ่าที่ตายนั่นสั่งคนนั้นสั่งคนนี้ ใจขาดตายสั่งไปนรกแบบนั้นเด้อ เรื่องพวกเจ้าฟังธรรมให้มันเป็นนำทางจิตใจพวกเจ้าแน่เลย ฟังแน่จะขี้คร้านหลาย ฟังหมอลำหมอร้องก็คือฟังคือมักแท้เดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> เนี่ยว่าเป็นตาสแตกกันเนาะมันคือมักแต่บุ ฟังไปเรื่อยๆมันเข้าใจดอก สิดียิ่งขึ้นไปอีกมาฝึกลมหายใจตัว ฝึก เอาได้ตายในลมหายใจได้ โอ้ยพระอนาคามีขึ้นแล้วลองเบิ่งแล้ว ที่สุดท้ายบัดสิตายมาฝึกเอาน้อยๆนี่ก็ไปได้คือกันเด้อ มาฝึกเอา คุณก็มาดูอยู่ เนาะ <laughs> เฮ็ดเป็นบ่บุมาดูก็เลย
บ่ทันได้มาหาหลวงพ่อยังครับ
เอามันก็คือกันสิ
อันนี้มานำหลานนะ
นี่คนคือกัน มันมีผู้หนึ่งคือกันคือกันเนาะ <laughs> คนคือกัน
อยู่บ้านเราก็ไปจังหันซุมื้อแหละเจ้าค่ะ
บ่แม่นไปตีพระบ่ <laughs> อันนั้นบ่ถือได้มัมหรือว่า <laughs> เอาจังซี่ไปหยังเฮาพุดไปบงการเพิ่นอีกเด้ระวังดีๆเด้อ พระเพิ่นก็มีวินัยของเพิ่นเด้อ เบิ่งเอานั่นแหละพระเฮาเป็นพระกรรมฐานบ่เท่านั้นแหละ กรรมฐานอยู่บ่
เจ้าค่ะ
เพิ่นก็ปฏิบัติอยู่
ใครแน่ซั่นไปหม่องจังซั่น ถ้าบ่เฮ็ดอีหยังพากันเที่ยวสู่ทะเลสิไปหาอีแม่มัน ข่อยเว้าได้เด้พวกเจ้าอย่าเว้าเด้ ก็อยู่ในฐานะเดียวกัน มีวินัยเอาตำหนิกันโดยพระวินัยเห็นบ่ล่ะ พวกเจ้าจะเว้าเสยโลด จังน้อยๆเขาก็นอนเฝ้าวัด ฟังอยู่บ่ล่ะจังน้อยๆเขาก็นอนเฝ้าวัด พวกเจ้าบ่กล้าไปนอนเฝ้าวัดพวกเจ้าเฝ้าเมีย นอนเฝ้าวัดไว้เพื่อมีผู้ดีมา ฝึกหัดปฏิบัติเพื่อมีผู้ดีมาพาพัฒนาจิตใจ ไปอยู่ดอกพระป่าอยู่ เดี๋ยวฝึกหัดปฏิบัติ คือบ่พากันงมงายไปสร้างนาคสร้างคุดหยังดอกมั้ง
บ่ครับ
บ่เจ้าค่ะ
สูตรทิมทะแนวซั่น จะไปหาเฮ็ด คำสอนพุทธเจ้ามีค่ากว่าอีก ถ้าอยู่ถ้าว่าไปอยู่ใน วัดป่ากรรมฐานแน่ เขาเจ้าบ่พางมงายดอก แม่นบ่ล่ะ บ่มากพิธีดอก แต่นำบ้านก็คือว่าล่ะว่า เจ้าอาวาสอยู่ในบ้าน แต่วัดบ้านๆวัดใดบ่ปฏิบัติ ผู้จัดการอยู่ในบ้าน
เจ้าอาวาสอยู่ในบ้าน
แม่นตัวเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่อันนั้นอันนี้เอามาแม่คนเอิ้นเอาปากมาปูซาดนี่พุ่นน่ะธรรมดาบ่ เนาะ พวก ผู้จัดการวัดนี่พวกเจ้าอาวาส
ซุมื้อนี้ก็เป็นจั่งซี้ล่ะเจ้าค่ะ
เป็นจังซี่เป็นแบบนี้แหละ แต่พอเขาบ่ออกไปไส เว้ายาก เว้ายากไปนี้เลยเด้ โอ้ยอีหยังก็ลีลาหลายป้าเฮา รถ หนีรถบ่สะอ่อนจักเม็ด แต่มาลีลาอยู่หั่น โดยเฉพาะพวกมีหน้ามีตาพวกมีชื่อมีเสียงพวกเจ้าคณะพวกไอ้เจ้าพวกหยังผู้ว่าในอำเภอจังซี้โอ้ยเศร้าๆบ่ไปโลด มาประกาศอิหยังกันอยู่หั่นความดีโอ้ยเนาะ เวลาเผาศพทั้งคักประกาศความดีอยู่ใครแน่มันบ่หลายประกาศประมาณชั่วโมงนึง แต่ประกาศความชั่วนี่เนาะอุ้ย3 ปีก็บ่ได้เผา พวกเจ้าว่าบ่3 ปีก็บ่ได้เผาแต่ประกาศความชั่ว อันนี้ท่านได้ทำความดีคุณงามความดี เป็นที่เสียใจที่ท่านจากเราไปก็ว่าเด้เนาะ ปานกันยังพอแห้งอยู่ คิดตัวเอาเด้นั่น เนาะ คิดตัวเอาไปแน่ มันก็บ่โดนปานใดดอก ต้องประกาศความสัวเบิ่งแหน่3 ปีก็บ่ได้เผา พักอยู่บ่นี่
พักอยู่คืนหนึ่งค่ะ
ผู้ชายสองคนคืนเดียวที่ไหนได้มั่ง
เออ <coughs> จุ่มกันไว้โลดไปหยังห้องใหญ่มีบ่
ห้อง11นี่แล้วค่ะ
เอาห้องใหญ่นั่นจุ่มกันไว้โลด
ค่ะ น้องก็สิอยู่กับแม่ สามสี่ผู้ชายสอง
คน
เดี๋ยวเข้าไป โลด
ยิงที
ผู้ชายก็นอนนำกันโลด มันจั่งอุ่น
ห้องข้างๆสิค่ะ
ข้างๆก็มียายผู้หนึ่งค่ะเพิ่นอยู่
อ๋อมียาย
คนเดียวจ้ะ
อ๋อ
ยายแม่ชีเพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นแต่ว่าก็ใหญ่คือกันนั่นแหละ
ค่ะ
ใหญ่โตกว่า
เฮานั่นแม่ชีนั่นเราปั๊มๆเป๋อๆเด้
แต่ว่าตอนนั้นเราก็อยู่สามคนกับน้องที่มาจากนั่นเพิ่นก็อยู่นำกันอยู่
เอาอยู่ก็ไปอยู่ซะ ร่างเป็นตุกตักตุกตักแม่แหละ <laughs> ว่าครูฝึกเขาอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ครูฝึก
น่าจะอยู่ค่ะเพราะว่ายามมื้อแลงเนาะ
ให้พวกนี้พวกบ่ทันเคยฝึกไปฝึก จับจุดอารมณ์ทรงฌานไป
ศาลานรก
จังได๋ก็นอนอยู่
จ้ะคืนเดียว สองคน
หลังแดงเป็นจั่งใดหลังคาสูง
มีคนอยู่
ช่วงนี้คนหลายค่ะหลวงพ่อ
หืม
ช่วงนี้คนเยอะนะคะ
ก็แม่นอยู่บ่มันหลายอยู่
หลังแดงก็มีผู้หนึ่ง
ไปจุ่มใส่กันโลดอยู่ในห้องเดียวกันโลด
ได้กันไปได้ที่เจ้าค่ะบ่เป็นหยัง
สิเป็นอิหยังเด้เขาอยู่คราวเดียวมันคืนเดียวนึง
ญาติกันนี่แหละเจ้าค่ะ
แม่นเป็นญาติกันก็นอนนำกันโลดแหล้ว
โลด
ค่ะ
เราพากันไปอันไปฝึกจับจุดอารมณ์ไป
ค่ะ
ไอ้อิหยังอัน
เดี๋ยวอันไปหาผู้ลุงก็ได้ค่ะ
ลุง ลุงอะไรมันอยู่แถวนั้นอยู่คนนี้บ่ทันได้เป็น ก็ฟังเอา
นั่งเดี๋ยวว่าเอาพาแม่เอาไปศาลาหน่อย
ไป เคที่มันมาจำนั้นมาแต่กี้มาอยู่โดนอยู่ดอก
สองสามสี่ ผู้หญิงสี่ผู้ชายสอง
หลงช้าง หลงช้าง หลงช้าง
เออไปฝึกต้องซ้ำอยู่พุ่นโลด
เอ๊ะที่พระหลงช้าง
โอ้มันก็เป็นสักปีแล้วนี่สองแล้วบ่นี้
วัดไปใส่ละพ่อ
สองค่ะ
พูดอ่ะ2 ปีพุ่น
โดนคัก